หน่วยเพื่อนบ้านอาเซียน
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูสายฝนพัฒนาถลังนะคะ หรือเด็กๆเรียกว่าครูฝนค่ะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 นะคะกำลังแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องเลย ทางโรงเรียนยังได้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์กันนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยเพื่อนบ้านอาเซียน เรื่อง ชื่อประเทศและธงชาติของประเทศอาเซียนกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน ครูฝน มีเพลงเกี่ยวกับคำทักทายของประเทศอาเซียนนะคะ มาให้เด็กๆได้ฟังกันด้วย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
มารู้จักกล่าวคำทักทาย คำทักทายกลุ่มอาเซียน มารู้จักกล่าวคำทักทาย เรามาเรียนรู้กัน สวัสดีคือประเทศไทย เราคนไทยน้ำใจดี มาเลเซียเหมือนกับบรูไน คือสลามัดดาตัง ฟิลิปปินส์คูมุสตา กัมพูชา สุสเน ชาวพม่ามิงกาลาบา สิงคโปร์นีฮาว สบายดีคือประเทศลาว และสินเจ้า คือเวียดนาม อินโดนีเซียสารามัสเซียง จงจำไว้ให้ดี
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เพลงสนุกไหมคะ เด็กๆจำคำทักทายของแต่ละประเทศได้ไหมคะ ต่อไป เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับ ชื่อประเทศและธงชาติของประเทศอาเซียนกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
หน่วยเพื่อนบ้านอาเซียน
วันที่1เราจะเรียนรู้เรื่องชื่อประเทศและธงชาติของประเทศสมาชิกอาเซียนค่ะ แต่ละประเทศก็มีธงชาติที่แตกต่างกันนะคะ เรามาดูประเทศแรกเลยค่ะ นี่ก็คือราชอาณาจักรไทยค่ะ หรือประเทศไทยของเรา นี่คือสีธงชาติของประเทศไทยนะคะ จะมีสีแดง สีขาว สีน้ำเงิน สีขาวแล้วก็สีแดงค่ะ เราไปดูประเทศต่อไปกันบ้างดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือเนการาบรูไนดารุสลาม หรือว่าบรูไนค่ะ ธงชาติของประเทศบรูไนก็จะมีสีเหลือง สีขาว สีดำ แล้วก็สีเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูประเทศต่อไปกันบ้างดีกว่าค่ะ นี่คือสหรัฐสหภาพเมียนมาค่ะ ก็จะมีสีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีแดง และจะมีรูปดาวสีขาวอยู่ตรงกลางนะคะ ประเทศต่อไป นี่คือสาธารณรัฐอินโดนีเซียค่ะ ประเทศของเขาจะมีธงอยู่2สี นั่นก็คือสีแดงครึ่งหนึ่ง แล้วก็สีขาวครึ่งหนึ่งค่ะ ประเทศที่ 5 นี่ก็คือสาธารณรัฐสิงคโปร์ค่ะ ก็จะมีธงชาติสีแดง สีขาว แต่ว่าสิงคโปร์จะมีรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว และก็ดาวทั้งหมด 5 ดวงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูประเทศต่อไปเลยค่ะ และนี่ก็คือราชอาณาจักรกัมพูชาค่ะ จะมีทั้งหมด2สี นั่นก็คือสีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็สลับมาเป็นสีน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประเทศต่อไปเลยค่ะ นี่ก็คือสหรัฐสังคมนิยมเวียดนามค่ะ ประเทศเวียดนามก็จะมีธงชาติสีแดงทั้งผืนเลยนะคะ และตรงกลางก็จะเป็นรูปดาวสีเหลืองค่ะ ประเทศที่ 8 นี่ก็คือสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ค่ะ ก็จะมี3สี นั่นก็คือสีขาว สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูประเทศต่อไปเลยค่ะ นี่ก็คือประเทศมาเลเซีย ประเทศมาเลเซียก็จะมีสีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงกับสีขาวสลับกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูประเทศต่อไปเลยค่ะ ประเทศที่ 10 นี่ก็คือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ ก็จะมีธงชาติสีแดง สีน้ำเงินอยู่ตรงกลาง แล้วก็สีแดง แล้วก็จะมีวงกลมสีขาวอยู่ตรงกลางนะคะ นี่ก็ครบทั้งหมด 10 ประเทศแล้ว
เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อประเทศและธงชาติประเทศอาเซียนกันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูฝนก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมทายชื่อประเทศอาเซียนจากคำทักทายนะครับผม มาดูดีกว่าว่าน้องๆจะสามารถจำคำทักทายของประเทศอาเซียนทั้ง 10 ประเทศได้หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นเกมได้เลยครับ ข้อที่1นะครับผมนี่คือคำทักทายของประเทศอะไรเอ่ย
สวัสดี สวัสดี
หมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือประเทศไทย ข้อที่2
မင်္ဂလာပါ မင်္ဂလာပါ။
เฉลยข้อที่2นะครับคำตอบก็คือประเทศพม่า ข้อที่3
Selamat siang. Selamat siang.
เฉลยข้อที่3นะครับคำตอบก็คือข้อกอไก่ประเทศอินโดนีเซีย ข้อที่4
你好，你好。
เฉลยข้อที่4นะครับคำตอบก็คือข้อขอไข่ประเทศสิงคโปร์ ข้อที่5
Xin chào. Xin chào.
เฉลยข้อที่5นะครับผมคำตอบก็คือข้อกอไก่นี่คือคำทักทายของประเทศเวียดนาม ข้อที่6
Selamat datang. Selamat datang.
หมดเวลานะครับผมคำตอบของข้อที่6ก็คือข้อขอไข่นะครับบรูไน ข้อที่7
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ
เฉลยข้อที่7นะครับคำตอบก็คือประเทศสปป.ลาว ข้อที่8
Selamat datang. Selamat datang.
เฉลยข้อที่8ก็คือข้อกอไก่นะครับผมมาเลเซีย ข้อที่9
Kumusta? Kumusta?
เฉลยข้อที่9นะครับคำตอบก็คือประเทศฟิลิปปินส์ ข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่10
សួស្តី សួស្តី។
เฉลยข้อสุดท้ายนะครับคำตอบคือข้อขอไข่เสียงที่ได้ยินเมื่อกี้นี้คือคำทักทายของประเทศกัมพูชา
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เกมสนุกไหมคะ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อประเทศและธงประเทศอาเซียนกันไปแล้วนะคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งว่าประเทศอาเซียนมีทั้งหมด 10 ประเทศ มีประเทศอะไรบ้างนะคะ 1. ประเทศกัมพูชา 2. ประเทศพม่า 3. ประเทศลาว 4. ประเทศไทย 5. ประเทศเวียดนาม 6. ประเทศมาเลเซีย 7. ประเทศอินโดนีเซีย 8 ประเทศสิงคโปร์ 9 ประเทศบรูไน และ 10 ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ก่อนจากกันวันนี้คุณครูขอฝากให้เด็กๆทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆจะจำเป็นจะต้องออกจากบ้าน เด็กๆจะต้องสวมแมสตลอดเวลาค่ะ เว้นระยะห่างล้างมือกันบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ